มึงจะไปไหนของมึง
วันๆเอาแต่กินเหล้าเมายา งานการก็ไม่ทำ
นี่มึงด่ากูเหรอ
พ่ออย่าทำร้ายแม่นะหนูขอร้องมานอนอะไรตรงนี้เนี่ยทำไมไม่ไปนอนที่เตียง พ่อหนูลูกพ่อนะ พ่อ
ไอ้ดื่มกันไว้ไอ้น้องรัก
ขอบคุณครับพี่ เฮ้ยพี่ นั่นเมียพี่มันไปไหนวะ
อีซุ มึงจะไปไหนของมึง จะหนีตามผู้ชายไปหรือไง
ฉันไม่ได้หนีตามผู้ชาย ใครมันจะทนอยู่กับพี่ได้ วันๆเอาแต่กินเหล้าเมายา งานการก็ไม่ทำ เมาเหมือนหมาข้างถนน
หมา นี่มึงด่ากูเหรอ
พ่ออย่าทำร้ายแม่นะหนูขอร้อง
นี่กูเห็นกันหน้าลูกนะ ไม่งั้นมึงเจอดีแน่
แม่รีบไปก่อนเถอะพ่อก็ใจเย็นหน่อยละกัน
จะไปไหนก็ไป ไป ดื่มมาต่อยน้องรัก
Thank you ไว้พี่
ฮัลโหลแม่แม่อยู่ไหนอะ
แม่กำลังไปท่ารถ
แล้วเมื่อกี้แม่ทะเลาะอะไรกับพ่อ
ไม่เป็นไรหรอกลูก พ่อเขาเมาเขาก็เป็นแบบนั้นแหละ
ค่ะงั้นแม่รีบไปเลยนะเดี๋ยวไม่ทันรถค่ะ
หลินไม่ไปกับแม่จริงๆหรอ
ไม่ไปค่ะถ้าหลินไปแล้วใครจะอยู่ดูแลพ่อ
คนแบบนั้นไม่ต้องดูแลหรอกลูก ปล่อยให้อยู่คนเดียวบ้าง จะได้สำนึก
ค่ะแม่รีบไปเถอะค่ะ
ดูแลตัวเองดีๆนะลูกนะ
ค่ะ มานอนอะไรตรงนี้เนี่ยทำไมไม่ไปนอนที่เตียง
อะไร กูก็นอนบนเตียงไง มึงเป็นใครวะ
พ่อนี่มันไม่ใช่เตียงไป พ่อหนูลูกพ่อนะ พ่อ
เฮ้ยพี่ นี่พี่เป็นอะไรเนี่ยนี่ลูกพี่นะ พี่ทำแบบนี้ได้ไงเนี่ย ลินออกไปก่อนเดี๋ยวอาจัดการเอง นี่พี่เป็นบ้าอะไรเนี่ย
หลิน ฉันได้ข่าวว่าพ่อแกจะข่มขืนแก แกเป็นยังไงบ้าง แกโอเคหรือเปล่า
ไม่โอเคหรอกแก
นี่ฉันไม่คิดเลยนะว่าพ่อแกจะเมาขาดสติแล้วทำกับแกขนาดนั้นน่ะ นี่ฉันโชคดีมากเลยนะที่พ่อฉันไม่กินเหล้าเหมือนพ่อแกอะ
ฉันก็ไม่คิดหรอกนะว่าพ่อฉันจะกินเหล้าจนเมาขาดสติแล้วทำกับฉันแบบนั้นน่ะ ฉันโกรธแม่มากเลยที่แม่หนีไปอ่ะ แต่ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วแหละ ที่ผ่านมาแม่ต้องทุกข์ทรมานมาโดยตลอด
ฉันว่าแกกลับไปอยู่กับแม่แกก่อนเถอะ ถ้าแกอยู่ที่นี่ต่อนะ แกอาจจะไม่โชคดีเหมือนวันนี้ก็ได้
แต่แม่ก็ไม่อยู่แล้วอ่ะ ถ้าฉันไม่อยู่อีกคน ใครจะมาดูแลพ่อ
หืมนี่แกยังเป็นห่วงพ่อเร็วๆของแกอีกเหรอ แกเป็นห่วงตัวเองก่อนดีกว่าไหม
ขอบใจแกมากนะ
ไม่เป็นไรหรอกแก เดี๋ยวอะไรมันก็ดีขึ้นเองอะ
นี่มึงเอาน้ำมาสาดกูทำไมวะไอเอ็ม
นี่พี่ทำอะไรลงไปพี่รู้ตัวไหม
ทำอะไรมึงรู้ก็บอกกูสิวะ
ก็พี่จะข่มขืนลูกตัวเองไง
อย่างกูเนี่ยนะไม่มีวัน มึงไม่ต้องมาโกหกกูหรอก
เวลาพี่เมาพี่ก็เป็นแบบนี้ตลอดจำอะไรไม่ได้เลยหรือไงพี่
แล้วลูกกูอยู่ไหนวะ
นึกขึ้นได้เหรอพี่ เมียก็หนีไปคนละ จะให้ลูกหนีไปอีกคนหรือไงพี่
ลูกลูกลูก
พ่ออย่าเข้ามานะ คือหนูแค่จะมาเก็บเสื้อผ้าจะไปอยู่กับแม่อะ
พ่อขอโทษให้อภัยพ่อด้วยนะ
หนูไม่ได้อยากจะไปหรอกนะคะ แต่ว่ากลัวเรื่องแบบเมื่อกี้มันเกิดขึ้นอีกอะ
พ่อขอโทษลูก ถ้าหนูทิ้งพ่อไป พ่อก็ไม่เหลือใครแล้ว ให้อภัยพ่อด้วย
งั้นพ่อสัญญากับหนูได้ไหมว่าพ่อจะเลิกเหล้าเลิกบุหรี่เลิกทุกอย่างที่มันไม่ดีอะ
พ่อสัญญาพ่อสัญญาลูก
งั้น หนูก็จะอยู่กับพ่อหนูก็จะไม่ไปไหนละค่ะ
พ่อรักลูกนะ
หนูก็รักพ่อค่ะ